ขอคมๆนะขอคม นับสองแล้วพี่ซ่าพูดเลยนะ นับสองเสร็จ
เดินมาได้
ตัว
ได้ขยับเบิดขึ้นนี่เราก็ต้องห่วง ประมาณ10เทคนะมื้อนี้
สอง พี่ซ่า
สวัสดีพ่อแม่ไอ้น้อง วินาทีอันมีค่าต่อจากนี้ไป ขอเชิญ
พี่ซ่าพอหนูสองปุ๊บพี่ซ่าพูดเลยนะ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
พูดต่อไปเลยค่ะพูดเรื่อยๆ
ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3
อย่าเฝ้าเอือตบมือเด้อตบมือดังๆออกมากับตบมือลองจบ
ครับครับครับ
ก็คือคอนเสิร์ต
เฮานี่แหละคนอีสานบ้านเฮานี่ข้อเมืองไทยได้ค่ะ เมื่อใดเมื่อหนึ่งคนอีสานบ้านเฮาจับกลุ่มก้อนกันนี่ชนะโลก เพราะว่า คนอีสานบ้านเฮานี่ มีประชากรหลายที่สุดในประเทศไทย อยากเห็นพลังของคนอีสานลูกข้าวเหนียวบ้านเฮาหลายๆนี่นะเฮ็ดจังไดน้อง
10 4 3 2 Action 4 3 2พิซซ่า
วินาทีอันมีค่าต่อจากนี้ไป ขอเชิญจูงมืออันสูงเกียรติของท่าน ขึ้นสู่เวทีบันเทิงเด้อครับเด้อ
ผลงานการแสดงต่อจากนี้ไป เป็นผลงานของ ลูกหลานพี่น้องชาวอุบลค่ะ
ปรบมือต้อนรับ
วงแม่มูลลำเพลินค่ะ
เด้อครับเด้อ
ผมจนร้องเพลง ถึงดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้านศิลปินเป็นนักร้องลูกทุ่งหา กินอยู่กับเสียงเพลง ขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะปลอมบันเพลง ยามไหนมีรักสุขนักเมื่อรับฟังเพลงจากคำขวัญแม่สาวแก้มเปล่ง ร้องเพลงเบาๆข้าง เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งของนาที่ป้านาอาช่วยเอ็นดู ลูกทุ่งคนยากฝากให้คุณอุ้มชู หากคุณเปลี่ยวใจไร้คู่เชิญยอดรักดูฟังเพลงหวานหวาน เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิวแววแผ่วเบาแม้ยามคืนเศร้ ก็จงชื่นบาน ยามไหนมนมอง จะร้องกล่อมควันดวงมานฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงคม สักนิด บรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิวแววแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนมุนมอง จะร้องกล่อมควันดวงมานฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงคม สักนิด